iPhone สิบสาม Pro Max หน้าจอมืดลูกค้าเคยซ่อมหน้าจอมาแล้วนะครับผมก็ได้ลองซ่อมต่อดูนะครับแต่ว่าไม่ผ่านเหมือนกันจริงๆลูกค้าตั้งใจนำมาเปลี่ยนจอนี่แหละครับแต่ว่าลองซ่อมให้ลูกค้าดูก่อนเผื่อมันจะซ่อมได้จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะหน้าจอที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะครับเป็นหน้าจอแท้แกะจากเครื่องมือหนึ่งหลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าของแท้เลยคุณภาพไม่ต่างจากศูนย์เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นของแท้แน่นอนส่วนเรื่องราคานะครับบอกได้เลยว่าถูกกว่าศูนย์ส่วนการรับประกันนะครับก็จะมีให้สามเดือนละเอียดการเปลี่ยนหน้าจอและการประกอบนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมใส่ใจทุกรายละเอียดแน่นอนครับไม่ว่าจะติดซีลกันน้ำนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดภายในตัวเครื่องให้สะอาดแบบนี้เลยหลังจากที่เปลี่ยนจอเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะเปิดเครื่องจากนั้นก็ไปกดซ่อมแซมนะครับจอภาพก็จะขึ้นชิ้นส่วนนี้เป็นชิ้นส่วนแท้จาก
ผม จริงๆคุณ รายละเอียด ใส่
Apple ในส่วนของชิ้นส่วนและบริการนะครับก็จะขึ้นของแท้และวันที่ที่เปลี่ยนนะครับค่า True Tone ก็มีตามปกติขั้นตอนสุดท้ายนะครับนำเข้าแท่นอัดหน้าจอและให้ความร้อนที่ร้านนะครับจะรับซ่อมทุกอาการเลยของ iPhone MacBook iMac iPad อะไรนะครับที่เป็นของ Apple ถ้าสนใจส่งงานซ่อมนะครับก็สามารถคอม
เปิ้ล